สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอ้อมในช่องถั่วงอกน้อยชาแนล มื้อนี้พี่น้องสิมาเฮ็ดยำเด้อ สิมาเฮ็ดยำเมนูล้างตู้เย็น โอ้ย เสียงรถแหม เสียงรถผ่านหน้าบ้านแหม เบิ่งมื้อนี้มีเมนูมีอันนี้มา มีตีนไก่ มีหมูยอ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นเนาะ เราสิเฮ็ดอันนี้แหม อืม เราสิเฮ็ดถั่วงอก อันบ่แม่นถั่วงอก <laughs> ในช่องน้อย ช่วงช่องถั่วงอกน้อยชาแนล เราก็สิเฮ็ดอาหารประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็สิใส่น้ำกระเทียมดอง ตามีหยังก็ใส่โลด มีขายตามท้องตลาดเราก็ใส่โลด แล้วมื้อนี้เราก็สิใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปเราก็สิละลายให้มัน คนให้มันละลายซะก่อนแหมจั่งซี้แหม เออ นี่ล่ะ เราก็สิคนให้มันละลายซะก่อนแบบนี้นะคะ แบบนี้เด้อ หมู่เจ้าถนัดแบบใดหมู่เจ้าก็เอาแบบนั้นเด้อ ถนัดเอาไปต้มหรือเอาไปใด แต่ว่านี่สูตร สูตรนี้เป็นสูตรของน้องอ้อมในช่องถั่วงอกน้อยชาแนลนะคะ อ่า คนไป พอคนไปนะคะ แมวสิออกแหมพี่น้อง <laughs> คนไปแบบนี้นะจ๊ะ คนไป อันนี้เป็นหยังน้อบัดนี้ เป็นขี้ปอกขี้ผงเราก็ตักออกแหน่เด้อ เพราะว่าเป็น outdoor นะคะ มันเป็น outdoor เรียบร้อย นี่ก็จะเป็น ก็จะได้น้ำประมาณนี้ จากนั้นเราก็สิใส่พริกนะคะ นี่พริกเราปั่นมาแล้วเนาะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เราสิใส่ผงรสดีหน่อยหนึ่งนะคะ หน่อยหนึ่ง แล้วสิใส่อันนี้ผงชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย โอ้ย อยู่นะคะ ใส่หลายแล้วแต่ตามฐานะนะคะ คน แล้วก็ใส่น้ำปลาตราทิพรสนะคะ ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะประมาณนี้ มักเค็มก็ใส่เค็ม อันนี้สามช้อนแล้วล่ะ ใส่ไป แล้วแต่มักนะคะ มักเค็มก็ใส่เค็ม มักบ่เค็มก็ใส่หน่อยเดียวก็พอ ชิมเบิ่ง อืม ใส่บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ ใส่บักนาวลงไป ใส่บักนาวลงไป อ้าว บักนาว บีบบักนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้ก็สิมีหอมแดงพร้อมเดะ ใส่หอมแดงพร้อม ใส่บักเขือเล่นพร้อม บ่มีบักเขือเทศนะคะ อันนี้มันเป็นเมนูล้างตู้เย็นเนาะ ใส่หอมแดงซอยพร้อมเด้อ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็คน มันบ่ค่อยเผ็ดแบบบ่ได้แล้วล่ะ แค่นี้พอ รู้สึกว่าใช้ได้ละ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง รสชาติโอเคแล้วนะคะ แซ่บ จากนั้นเราก็สิใส่เครื่องปรุงของเราเด้อ นี่ ใส่ตีนไก่ลงไปแบบนี้เลย ยำแล้วก็ใส่ เอ่อ เส้นลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ยำง่ายๆทุกคน ง่ายมาก ยำ ยำแบบ อย่าเฮ็ดให้มันยากนะ ยำให้มันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราทำการใส่ต้นหอมโรยลงไปเลย ง่ายๆนะครับ สบายๆ กินได้อ้วนกินได้ กินได้แบบแบบแซ่บอะ เออ นี่ แล้วเราจะกินแบบในนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราสิเทใส่จานแบบว่าให้มันดูหรูหราก็สามารถเฮ็ดได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวสิเทใส่จานแล้วกัน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเท เดี๋ยวสิเทใส่จานแล้วกันเนาะ พี่น้องจะได้เห็นนะคะ อันนี้เด้อ นี่เทใส่ลงไป เฮ็ดกินได้ เฮ็ดขาย ขายได้เทื่อเดียวนะคะ เออ ใส่ลงไป ก็จะเป็นประมาณนี้ อุ๊ย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง บี มา เก็บไว้ก่อน อ่า ลองชิมเบิ่งดู นี่ อืม อร่อยนะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง จะคำก่อนนะ อืม อืม ลองไปเฮ็ดเบิ่ง แซ่บ นะคะ เครื่องไม่เยอะ ทำง่ายๆ ทำไม่ยากเลย อืม อืม ลมแรงคักพี่น้อง ลมแรงคัก โอเค มื้อนี้น้องอ้อมขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ